โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ รอบแล้วหลานๆทำเฟรนช์ฟรายมะละกอกินกันติดใจเลยกลับมาทำกันอีกรอบนึงแต่รอบนี้ชิ้นใหญ่และยาวกว่าเดิมจะอร่อยเหมือนรอบแรกไหมมาดูกันครับ
ก็เลย แต่
วันนี้เจ้านี่นี่ฟีฟ่าและน้องมือมือชวนกันไปเก็บมะละกอได้มาตั้ง
ได้
สาม ลูกใหญ่ๆมาถึงบ้านก่อไฟต้มน้ำก่อนเลยครับ
กลับ
ส่วนมะละกอที่ได้มาวันนี้จะใช้แค่ลูกเดียวซอยเป็นชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้ พอน้ำในกระทะของเราเดือดแล้วก็ใส่ลงไปสำหรับขั้นตอนนี้ก็คือจะเอามาต้มนะครับใช้เวลาประมาณ
สำ
แปด นาทีสำคัญอย่าลืมใส่ขมิ้นลงไปด้วยนะครับขมิ้นที่ใช้เป็นขมิ้นสดของแม่ที่ปลูกไว้ไปสักพักสีจะเหลืองสวยแบบนี้เลยครับ
ที่ ต้ม
แค่นี้ผมว่าก็น่ากินมากๆแล้วมันยังไม่เสร็จได้ที่นะครับ
แต่
เพราะเราจะมาทอดเป็นเฟรนช์ฟรายผ่านไปประมาณ
พอ
แปด นาทีผมกับน้ำมือมือก็ช่วยกันเอาออกจากกระทะก็ต่อด้วยมาใส่ในกระด้งแบบนี้เลยครับจากขั้นตอนนี้บางคนจะเอาไปแช่น้ำแข็งผมจะให้เจ้านี่นี่มาตากแห้งตอนที่ต้มไว้มะละกอดูดน้ำไว้เยอะเลยครับดูน้ำมือมือจังเลยระหว่างดูไฟให้ควันเยอะมากมะละกอที่ตากแห้งไว้พอได้ที่ตอนนี้เรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับขาวที่ทุกคนเห็นจะเป็นแป้งข้าวโพดก็จะเอามาคลุกกับมะละกอที่เราต้มไว้นะครับไม่แน่ใจว่าสำหรับคนอื่นปกติใช้แป้งอะไรรอบแล้วที่ทอดเป็นเฟรนช์ฟรายใช้แป้งข้าวโพดก็โอเคอยู่นะครับช่วงระหว่างคลุกให้เข้ากันแนะนำทำเบาๆเพราะว่าถ้าหักแล้วมันจะไม่สวยนะครับน้ำมันในกระทะร้อนมากๆแล้วใส่มะละกอของเราลงไปตอนแรกรู้สึกว่ามะละกอที่ซอยไว้เยอะมากๆพอใส่ไปใส่มามะละกอที่เตรียมไว้หมดเฉยเลยครับช่วงระหว่างที่ทอดอยู่แนะนำให้ดูดีๆไฟและตัวเส้นมะละกอนะครับเส้นสวยแบบนี้ก็ถือว่าได้ที่แล้วนี้ผมก็มาตักใส่กระด้งต่อเลยครับเห็นว่าดูกรอบและสีสันน่ากินมากๆเลยใส่ผงชีสลงไปด้วยนะครับจะได้เพิ่มความอร่อยไปอีกแบบนี้พอจะถูกใจทุกคนไหมครับเสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกให้เข้ากันแค่นี้เราก็จะได้เฟรนช์ฟรายมะละกอชิ้นใหญ่แล้วครับรสชาติเป็นยังไงไม่บอกดีกว่าถ้าอยากกินต้องลองไปทำตามแล้วนะครับ
แล้ว หลัง แต่ เพราะ เอ็น ส่วน สี เรา ไม่ แต่ นับ แต่ ดูทั้ง พอ ตอน จะ ผมก็